ทั้งเพชรทั้งแสบแท้ไปถึงสู่วังศพ ตำ ใจเล็กคุณหน้านครสวัสดีนะครับคุณยายเล็กอายุทุกสวัสดีพี่หน้านครมานะคะ ขอบคุณพลังลมบนสิบสามดวงสิบดวงตาเจ็ดล้านเริ่มนะครับ โอมาเลกเกยมาเลเกยเกยมาเลเกยกึงเกกระดึกกระดือกระดือกระดือ พี่หน้านครก็สวัสดีคุณจีชแนลมานะครับน้ำจะท่วมก็ปีนี้ <laughs> ท่วมแล้วครับพี่นั่น อ่านาทามนานาลุ่มผมท่วมแล้วครับ ท่วมแล้วครับ ท่วม ถนนถนนถนนไปนานี่ท่วมแล้วครับบ้านผมพี่นั่น ท่วมท่วมแต่นาลุ่มนะครับนาดอนไม่ท่วม นาโคกนาดอนไม่ท่วมนะครับสวัสดีครับพี่ปฐมพรนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ปฐมพร เกษตรพลังงาน <coughs> พี่นาก็สวัสดีคุณเกษตรนะครับ ลูกสาวนกเอี้ยงกับติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์พี่เกษตรปฐมพรก็สวัสดีคุณยายเล็กมานะครับ พี่นาก็สวัสดีคุณเกษตรผสมประสานมานะผสมสมพรมานะครับยายเล็กพอสมชายไม่บอกปล่อยให้งงแซ่บๆเขาโอเคครับ พี่ปฐมพรสวัสดีพี่นานครมานะครับพี่นาก็สวัสดีนกดาวนกเอี้ยงมงมานะครับยันเล็กก็สวัสดีพี่ปฐมพรมานะครับ อาพี่ปฐมพรก็สวัสดีคุณนกนกสาวนกเอี้ยงมานะครับคุณข้าแช่ก็สวัสดีคุณปฐมพรนะครับ เชื่อเดียวดีพระแขกสวัสดีคุณนกมานะครับ พี่ปัสนีก็เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมานะครับ พี่ปฐมพรสวัสดีแม่น้องท็อปมานะครับ สาวเมืองสิงห์ ใครยังไม่ทานข้าวก็ไปทานข้าวเลยเดินนะครับ พอสมใจจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เอาสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ <laughs> โอมาเลยกึกกึยมาเลยกึกกึยคน คนบ่มีงานครับตกงานครับช่วงนี้ ก็มีเวลาไลฟ์นะครับตกงานตกงานตกงาน คุณยายเล็กก็สิบแปดมานะครับแต่บ้านเลี้ยงเป็ดก็ หัวใจก็กอดมานะครับ ขอบคุณนะครับสิบเก้าล้านเล็บนะครับขอบคุณนะครับกูแนนแอดแนนไทยบ้านเลี้ยงเป็ดนะครับแอดแนน เอฟ ซี ไทยบ้านศูนย์หนึ่งมานะครับพี่นานครก็สวัสดีคนไทยบ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ กินข้าวครับพ่อสโอเคนะครับ ได้อะไรกินเนาะคุณยายพินสวัสดีน้องแนนคนสวยมานะคะ คิดถึงพยุง กินข้าวครับโอเคนะครับแซ่บๆมานะครับ คุณยายยุพินก็สวัสดีคุณพี่น่านมานะครับ คิดถึงถึง ขอบคุณนะครับโอเคนะครับได้อะไรทานนะครับครูแนน ไปบ้านเลี้ยงเป็ดสวัสดีคุณยายเล็กมานะครับ ยายเล็กยายเล็ก ชื่อมาลือตึงตึงมาลือตึงตึงมาลือตึงตึง